ถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับมาทำงานในกทมกันใช่ไหมฮะหลังจากที่เราไปฉลองสงกรานต์กันล่าสุดนี่ต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งตัวเลขนะฮะในช่วงของช่วง10เขาเรียกว่าเป็นช่วงวันอันตราย7 วันอันตรายนะฮะแต่ก็
7 วันอันตรายตอนนี้ 4ละ
มี4แล้วนะฮะเปิดสถิติอุบัติเหตุในช่วง4วันอันตรายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุไปถึง 1,259 ครั้งคุณผู้ชมทราบไหมว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย162 ราย แล้วก็เปิดจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตก็มี 21 จังหวัดด้วยกัน
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเราก็จะสังสรรค์กันเต็มที่ในช่วงสงกรานต์แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆกับ
กับการดื่ม
การเกิดกับการดื่มหรือการเกิดอุบัติเหตุถ้าจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุพี่บอลมันเกิดขึ้นได้แน่นอนแต่เราทุกปีเราก็อยากให้มันลดลงลดลง
ใช่ ให้ลดลงเป็นศูนย์นะฮะไม่มีตัวเลขข่องทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตล่าสุดครับศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์นะฮะก็ได้มีการเปิดเผยและก็มีการแถลงผลการดำเนินงานนะฮะของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์นะฮะของปี
ใช
2567 นะฮะโดยได้มีการรวบรวมสถิตินี่ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยหน้าจอเลยว่าตัวเลข4วันนะ
ค่ะ นี่4วันอยู่เลยนะ
4 วันอยู่เลยนะฮะเป็นวันที่ 4 ของการรณรงค์เรื่องของขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุมีตัวเลขยังไงบ้างฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะเกิดอุบัติเหตุใน4วันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้น
โอ
317 ครั้งนะคะมีผู้บาดเจ็บ311
้
คนและมีผู้เสียชีวิต38 รายแล้วนะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนั่นก็คือการขับรถเร็วนะคะถึงร้อยละ 37.22 เลยแล้วก็ดื่มแล้วขับค่ะร้อยละ 25.87 นะคะ
ครับ
ทัศนวิสัยไม่ดีร้อยละ 15.46 ค่ะและยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดนั่นก็คือรถจักรยานยนต์นั่นเองคิดเป็นร้อยละ
ครับ
87.51 เลยนะคะส่วนใหญ่เกิดบนเส้นทางตรงค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เลย
ทางตรงนี่แหละเนาะ
ทางตรง คือเส้นตรงนะคะก็สามารถใช้ความเร็วได้อะเนาะ
ครับ
นะคะร้อยละ 80.76 เลยนะคะถนนกรมทางหลวงร้อยละ 35.65 และถนนในหมู่บ้านในซอกในซอยนะคะร้อยละ 35.33 นั่นเองค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคุณผู้ชมคิดตามว่าเอ๊ะช่วงไหนช่วงพระอาทิตย์ที่จะแบบลับขอบฟ้าโพลเพลมันจะมืดมันจะ
โพเพ อาจจะทัศนวิสัยไม่ได้แต่เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงอ๋อใช่ไหม
ใช่ ผีตากผ้าอ้อมภาษาชาวบ้านใช่
มันเป็นแบบอะไรที่แบบ
ภาษาชาวบ้านเขาบอกผีตากผ้าอ้อมก็คือช่วง6 โมงเย็นนั่นแหละจนถึงประมาณ1 ทุ่มเนี่ยช่วงเนี้ย
โพเพลเลยอ่ะ
ใช่โพลเพลเนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังในเรื่องของการขับรถเลยมันจะง่วงๆหน่อยนะฮะร้อยละ 7.57 มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตสูงสุดเนี่ยอยู่ที่อายุระหว่างประมาณ 20 ถึง 29 ปีคิดเป็นร้อยละ 20.92 นะฮะแล้วก็มีจัดตั้งจุดตรวจหลักนะครับ 1,763 จุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานก็ 1,529 คน โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด จังหวัดอะไร นี่
จังหวัดไม่นี่ใช่นี่ก็ยังตกใจอยู่นะ
จังหวัดน่านเนี่ยก็ยังตกใจว่า จังหวัดน่านนะฮะนี่จังหวัดน่านเนี่ยเกิดอุบัติเหตุสูงสุดจากข้อมูลนะของปภ.นะครับคือ14 ครั้งแล้วก็จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็ได้แก่จังหวัด
จังหวัดน่านนั่นเอง
น่านอีกเช่นเดียวกันนะครับตามข้อมูล16 คนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่จังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้มีอยู่ที่ 3รายนะคะอย่างที่บอกจังหวัดน่านเขาอาจจะมีเขาเรียกว่ามันเป็นเขาพี่บอลทางโค้งทางเขาใช่ชันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะสรุปอุบัติเหตุทางถนนที่สะสมในช่วง4วันนะคะของการรณรงค์7วันอันตรายซึ่งผ่านมาแล้ว4วันเนี่ยอุบัติเหตุโดยรวมแล้วเนี่ยเกิดขึ้น
3 ราย เขา คดเคี้ยว กับ
1,259 ครั้งนะคะผู้บาดเจ็บรวม 1,279 คนเสียชีวิตรวม162รายค่ะจังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยก็จะมีอยู่ 21 จังหวัดนะคะและจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดขึ้น
ครับ
50 ครั้งค่ะจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช 54 คนนะคะจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดนั่นก็คือกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ
กทม 10 รายนี่นะฮะตามสถิติของเรานะครับปภ.ก็เปิดสถิติอุบัติเหตุในช่วง4
10 ราย
วันนะฮะตั้งแต่วันที่ 11 จนถึง 14 เมษายนนี้นะครับอยากให้ตัวเลขเป็นศูนย์ในทุกๆช่องเลยอ่ะก็คือไม่มีทั้งผู้บาดเจ็บนะไม่มีทั้งผู้เสียชีวิต
ไม่มีทั้งผู้เสียชีวิต
นะครับแล้วก็เดินทางไปด้วยความสุขกลับมาก็ด้วยความสุขอยากให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะจากตัวเลขนี่ก็ทั้งดื่มแล้วขับนะฮะขับรถเร็วนี่นะฮะรวมถึงทัศนวิสัยไม่ดีนะครับเรื่องของยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็รถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์
มันสวีบสวาบเหลือเกินเวลาขับ
แล้วเวลาเขาสาดน้ำแล้วมันอาจจะมีเขาเรียกว่าถนนเปียกไงนิดนึง
นี่นะฮะก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วย